สวัสดีทีมธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะหนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะ Bi-weekly Tarot ของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวแม่หมอโซก็จะมาดูให้เลยแนะนำดูตามลัคนาดาวอาทิตย์หรือว่าดาวจันทร์แบบโหราศาสตร์ตะวันตกได้นะคะ มิถุนตุลกุมอันนี้เป็นของธาตุลมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ คุณได้ไพ่พลังงานของ Sagittarius นะคะ ก็คือเป็นราศีธนูนะคะ คนราศีธนูก็อาจจะมีอิทธิพลกับคุณได้นะคะ ถ้าเราอ่านเป็นพลังงานเนี่ยคือหมายความว่ามีอิทธิพลในช่วงนี้อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับ คนลักษณะแบบราศีธนูหรือเป็นคนธนูก็ได้ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเราอ่านเป็นพลังงานเนี่ยในลักษณะของราศีธนูนะคะ ก็จะต้องบอกว่าทีมธาตุลมนะคะ คือคุณอาจจะมีการเดินทางได้นะคะ การเดินทางการท่องเที่ยวเป็นในลักษณะนี้ได้นะคะ การเจอเพื่อนฝูง การออกไปสังสรรค์ต่างๆนะคะ ถ้า ราศีธนูเนี่ยเขามี ดาวพฤหัสครองเรือนนะคะ อาจจะมีการไปสังสรรค์ ออกไปเจอคนเยอะๆ เฮฮาปาร์ตี้แบบนี้ได้ด้วย ในขณะเดียวกันก็พูดถึงในเรื่องของการเดินทางไปไกลๆ ไปต่างประเทศ ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับ ศาสตร์ต่างๆ ศาสตร์ตะวันตกอะไรแบบเนี้ย อย่างนี้ได้นะคะ ที่เราดู เราดูไพ่ทาโร่นะคะ ได้อัศวินเหรียญเนาะ ได้ Chariot หัวกลับ อืม Strength นะคะ ไพ่ Strength แล้วก็เป็นไพ่ราชาเหรียญนะคะ โอเค คุณได้ทั้งอัศวินเหรียญ แล้วก็มีราชาเหรียญอยู่ตรงนี้นะคะ ในช่วงของเดือน หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะ คือแปลกเนอะตะกี้พูดถึงเรื่องการเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีหลายคนอาจจะคิดอยู่นะ แต่ reality ของคุณนะคะ มันขึ้นว่าคุณค่อนข้างนิ่งในช่วงนี้นะคะ นิ่งอยู่กับที่นะคะ จริงๆก็อาจจะคิดถึงในเรื่องของการเดินทางได้ แต่ไพ่มันหัวกลับไง คุณได้ไพ่ Chariot พอไพ่มันหัวกลับปุ๊บ มันก็อาจบอกว่าเออ มันไม่ได้ไป หรือมันยังติด มันยังจังหวะอะไรต่างๆ มันยัง เขาเรียกว่ามันยังลงไม่ได้ยังไปไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่าแล้วเราครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะครึ่งเดือนแรกเนี่ยต้องใช้ความอดทนนะคะ ในการแก้ไขปัญหาในการใช้ชีวิตไปก่อนนะคะ อาจจะมีความเบื่อ อาจจะมี การปะทะกันได้นะคะ คือไพ่ The Chariot หัวกลับเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบในในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเราอะมันจะค่อนข้างแบบว่าเออ mood swing ได้เหมือนกันคือแบบ หงุดหงิดนะ หงุดหงิดใจอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ เอ่อ ทีนี้มันลงด้วยเป็นลักษณะของราชาเหรียญเนี่ย คือก็ต้องบอกว่าถามว่าเออแล้วราชาเหรียญเนี่ยเป็นใครนะคะ เราจริงๆแม่หมอโซมองอย่างนี้นะคะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องอดทนแล้วก็มองสิ่งที่มัน แนวทางการแก้ไขปัญหาค่ะ มองสิ่งที่มันแนวทางหรือวิธีการที่มันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง นะพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วก็จับต้องได้นะคะ คือคุณก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากลักษณะของเอ่อคือถามว่าช่วยเหลือไหม คือลักษณะคนราชาเหรียญก็ช่วยเหลือคุณนะคะ แต่คุณน่ะจะต้องเหมือนเตรียมตัวไปดีๆอ่ะ คือจะไปขอเขาช่วยเนี่ย คุณต้องบอกแผนการมาว่า โอเค แล้วคุณจะแบบทำยังไงให้มันชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ มันจะต้องออกเป็นแนวว่า โอเค ช่วยแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ ตอบแทนเขายังไง หรือว่ามีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่ตอนนี้ในสมมติคุณทำงานแล้วคุณมีปัญหาในเรื่องงาน เออ มันไม่เสร็จสักทีอะไรแบบนี้ ถามว่าไอ้ ไอ้สิ่งที่จะทำเนี่ย สองสัปดาห์แรกจะสำเร็จไหม มันติด มันติดด่านราชาเหรียญ ต้องบอกว่า เอ่อ ก็อย่างที่บอกค่ะ เราจะไปดีลกับราชาเหรียญเนี่ย สมมุติข้อเสนอหรือแผนงานอ่ะ มันต้องเป๊ะ มันต้องเป๊ะ มันต้องเห็นประโยชน์ชัดเจน ทำตัวเลขมาชัดเจนประมาณเนี้ย เขาถึงจะให้ผ่าน เพราะถ้ามันไม่ชัดเจนมันลอยๆมาอย่างเงี้ย ก็จะโดนตี งานก็จะโดนตีกลับไปได้เหมือนกันนะคะ มันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุให้เพื่อนๆช่วงนี้เบื่อแล้วป่ะคะ อยากจะ อยากจะเปลี่ยนอะไพ่มันบอกว่าเอออยากจะเปลี่ยน อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ อยากจะเที่ยวอะไรประมาณแบบนี้ได้ด้วยนะคะเนาะเอ่อนอกจากนั้นนะคะถามว่าแล้วเรื่องการเงินล่ะของทีมธาตุลมนะคะเป็นอย่างไรไพ่ก็บอกว่าโอเคมันก็หมุนหมุนไปได้นะธาตุลมนะคะเออมันมี Chariot มันจะมีบางช่วงคือไพ่คุณมันคือว่าคุณใช้เงินเยอะมันก็จะมีบางช่วงบางเรื่องนะคะที่คุณเอ่อจะใช้จ่ายเงินไปแบบนี้บางคนก็อาจจะมีในลักษณะของค่าซ่อม ค่าซ่อมรถค่าอะไรที่เกี่ยวกับรถ รถยานพาหนะของเราประมาณนี้นะคะทีนี้ถามว่าโอเคถ้าใครอยู่ในช่วงของการจะแบบ หาตัวช่วยเรื่องการเงินสมมติจะไปกู้เงินไปอะไรเงี้ยได้ไหมใช่ไหมคะถามว่าได้ไหมก็แม่หมอโซมองว่าก็พอได้อยู่นะหรือบางทีรอผลอยู่อ่ะผลมันนานนะคะผลมันนาน ถามว่าได้ไหมคือไพ่มันก็บอกว่าตอนนี้มันเป็นไพ่ที่บอกว่าเออให้ให้เป็นในลักษณะรอนะคะรอรอนิดนึงนะคะมันก็เลยเหมือนกับว่าเรื่องเงินคุณอาจจะเออเซ็งๆนิดนึงในตอนนี้ ทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะทีมธาตุลม engagement นะคะ make the effort แล้วก็เป็น true love นะคะเออหน้าไพ่เนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยหลายคู่เลยนะคะบางคนเนี่ยมันเป็นไพ่ในลักษณะว่าค่อนข้างจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงกันแล้วเช่นเออคบกันมานานสักพักหนึ่งแล้วประมาณแบบนี้นะคะเออช่วงนี้มันจะเบื่อเบื่อนิดนึงเพราะว่าคนแฟนเราอะบางครั้งคือคุณอาจจะรู้สึกว่าแฟนหรือคนที่คุณดิวอยู่ด้วยอะค่ะเขาแบบอารมณ์อ่อนไหวบางทีพออารมณ์อ่อนไหวปุ๊บหาเรื่องทะเลาะได้หรือบางทีเราอ่ะอยู่ในช่วงที่อารมณ์อ่อนไหว แล้วแฟนเราหรือคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาแบบไม่ได้อ่อนไหวตามไงพอเขาไม่อ่อนไหวตามเราก็จะมองว่าเออไม่เข้าใจความรู้สึกของเรา เอ่อไม่เข้าใจความรู้สึกของเรา แล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ connect กับเรานะคะเขาไม่ connect กับเรา หรือเขาเป็นคนที่ insensitive ไม่เห็นคำนึงถึงความรู้สึกของเราเลย มันก็จะมีอารมณ์น้อยใจได้นะ คุณมีไพ่ Chariot หัวกลับอารมณ์น้อยใจ อารมณ์แบบว่าเลิกดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้นะคะ บางครั้งบางทีมันก็เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นนะ เลิกไปเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็จะมานั่งรอเออให้เขามาง้อนู่นนี่นั่น ถามว่าเขาง้อไหมก็ไม่หรอกค่ะ ก็เป็นในมันไพ่ขึ้นไพ่มันขึ้นเหรียญข้างหน้าเหรียญข้างหลังอะไม่ค่อยงอนะคะ แต่มันเหมือนจะว่าเขาอาจจะทำอาจจะดูให้คุณแบบ calm down ลงอะแบบนิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาคุยเองนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยไพ่มันเลยขึ้นเป็นลักษณะ make the effort to love engagement คือมันก็เป็นไพ่ที่แสดงถึงความจริงจังได้นะคะ แต่นิสัยบางอย่างมันก็อาจจะต้องแบบปรับหรือจูนกันเป็นในแบบนี้ ทีนี้ถ้าสำหรับคนโสดล่ะเป็นยังไงนะคะ จริงๆมันก็บอกถึงการมาของใครสักคนหนึ่งนะคะ ถ้าคนโสดแบบเลิกมาอะไรประมาณนี้นะคะ คือคุณก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ จริงๆมันไพ่มันขึ้นเหมือนกับว่าเออจะมีคนเข้ามาแล้วนะ จะมีคนเข้ามาแล้วเป็นลักษณะของราชาเหรียญนะคะ จริงๆเหมือนดูแล้วเนี่ยเหมือน next relationship เนี่ยความสัมพันธ์ครั้งต่อไปของคุณเนี่ยน่าจะจริงจังนะคะ แต่มันจะเป็นลักษณะของการพูดคุยแล้วก็การคบหาดูใจกันนานหน่อยนะคะ แบบไปเรื่อยๆ จนมั่นใจแล้วว่าโอเคแบบ ใช่หรือว่ามั่นคงต่อกันนะคะไพ่มันก็เลยบอกว่าโอเค มันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆค่อยๆพัฒนานะคะ เป็นแบบนี้เนาะแต่ถ้ามีคู่มีแฟนแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆ เพราะเราจะรู้สึกอารมณ์หงุดหงิดกับคู่หรือกับแฟนกับนิสัยบางอย่างที่ดูแบบไม่ค่อยสนใจอะไรของเขาได้นะคะไพ่ขึ้น Moonflower นะคะ Moonflower นะคะ เป็นไพ่บอกว่า bloom even if no one is watching นะคะ Moonflower เนี่ยก็คือเหมือนดอกไม้ที่มันเบ่งบานได้ มันเติบโตได้แม้จะไม่มีใครเห็นดอกไม้อันเนี้ย หรือว่าเรายังไม่ได้มีมีแบบ เขาบอกว่ามันก็จะเบ่งบานได้แม้จะไม่ได้มีคนมาเฝ้ามองมันหรือดูมันนะคะ เพราะฉะนั้นการเติบโตของเรานะคะ การเปล่งประกายของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมันต้องเกิดขึ้นจากภายในของตัวเรานะคะ แล้วคุณจะสร้างแรงดึงดูดเอ่อเข้ามาได้นะคะ ในช่วงนี้นะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นของคนอของคนธาตุลมนะคะ คนธาตุลมเอ่อเดี๋ยวนะนิดนึง เออแม่หมอโซแค่แค่รู้สึกว่า คนธาตุลมอะสถานการณ์ความรักของคนธาตุลมช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนอยู่ในช่วงที่พยายามประคองความสัมพันธ์ด้วยนะ มันเหมือนอดทน อดทนพยายามประคองความสัมพันธ์ แต่บางครั้งในใจก็รู้สึกว่ามันใช่ไหมมันจะมี question แบบเนี้ยนะคะ จะใช่ไหมมันมีความรู้สึกเบื่อๆรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันนิ่งอ่ามันเลยทำให้เราพยายามหาคำตอบว่าเออคนเนี้ยมันมัน เราอยู่เราอยู่กับคนที่ เป็นคู่เราแล้วหรือยังมันใช่ไหมนะคะช่วงนี้อาจจะนิ่งๆก่อนคือคุณจะมีคำถามอย่างเงี้ยที่มากวนใจหรือว่าทำให้เรารู้สึกอ่อนไหวหวั่นไหวไปกับสถานการณ์หรือความนิ่งของความสัมพันธ์ช่วงนี้ได้นะคะก็ลองลองค่อยๆดูอย่าเพิ่งตีโพยตีพายแล้วกันนะคะไพ่ไพ่มันติดไพ่ของความบางทีเราจะรู้สึกอารมณ์ดิ่งๆได้นะคะทีมธาตุลมใครเป็นธาตุลมก็มาทักทายแม่หมอโซได้นะคะมาแชร์เรื่องราวของคุณหรือว่ามาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะโชคดีค่ะบ๊ายบาย